ขึ้นเรือใช่ปะโอเค แล้วก็
I know things have been tough lately.
นำไป เลย
Yes.
ฉันรู้ว่าผมมาสาย ใช่
I miss you.
ฉันคิดถึง คุณ
Sunny and Kay do too.
ซันนี่และเค ด้วย
You're never really here.
แต่เขาไม่อยู่ที่นี่
Not this again.
ไม่อีกแล้ว นะ
I told you I need to work.
ผมบอกคุณแล้วผม ต้องทำงาน
It took me ages to get to this position. I don't want to lose it.
ผม
Kay is 20 now.
ใช้เวลาเพื่อจะมาอยู่นี่ได้
She can take care of herself, and
เค 20แล้วตอนนี้เธอช่วยเหลือตัวเองได้แล้วซันนี่ด้วยเหมือนกัน
Sunny has you. Look, I'm exhausted.
ดูสิ ผมรู้สึกเหนื่อยมาก
Let's talk about this later, okay?
เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องนี้อีกทีนะ
Okay,
โอเค
fine.
ก็ได้
It's a beautiful day.
เป็นวันที่ดีนะ
Let's not ruin it.
Deal.
อย่าฝืนนะ ได้ เลย
And this place is great,
แล้วก็ที่นี้ มันดีมาก
isn't it?
It's wonderful.
ใช่ไหมใช่เลย
I need to show you something.
ฉันอยากจะ
What is it?
โชว์ บางอย่างกับคุณ
Let's just say we're going on a boat trip.
ขึ้นมาดู เราจะไปเที่ยวกัน อ๋อ boat trip เนาะ โอเค พ่อแม่เลือก รอบนี้พ่อแม่ก็แบบ น่าจะ ผ่านตอนที่เราอยู่ในถ้ำนั้น รู้สึกว่าเคอายุน้อยอยู่ประมาณอายุ4ขวบ อันนี้20แสดงว่า น่าจะเริ่มกลับมาสานสัมพันธ์ได้เล็กน้อยแล้วมั้ง เอาจริงๆ อาจจะเป็นไป ได้
You see that house over there?
เห็นบ้านที่อยู่ตรงนั้นไหม
Yes.
ใช่ ทำไม
Do you like it?
ชอบไหม
It's a nice house.
มันเป็นบ้านที่ดีมากเลย
Oh, well, it's ours now.
Wait,
เป็นของเราแล้ว ฮะ
what? Are you serious?
นี่จริงจังปะเนี่ย
Yes.
ใช่ อ๋อ นี่ใช่ไหม
Oh,
โอ้
that's great.
โอ้ นี่ดีไปเลย ดีจริงๆ แต่เดี๋ยวกูขอเทียบท่าเรือให้ดีๆก่อน ไหนๆก็มีท่าเรือให้กูแล้ว อ๋อ นี่คือบ้าน โอ้โห แล้วตะไคร่ขึ้น โอ้ นี่รถ นี่บ้านเราเลยเหรอ หรือว่าไม่ใช่ เพราะว่านี้คือน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เค อายุ20ก็น่าจะไปเรียนมหาลัยหรืออะไรพวกนี้แล้วมั้ง นะ มา ไปไหน
Think of all the things we can do here. You can barbecue in the summer and relax in the garden.
ดูสิ่ง ที่เราจะทำ พวก เราสามารถทำบาร์บีคิวในตอน
You can even work from home.
หน้าร้อนได้
It's just this is
โอ้ นี่ มันกระทันหันเกินไปนะ
all so sudden.
Let's go inside.
เอาเข้าไปข้างในบ้านกัน
You'll love it.
Okay.
คุณน่า จะชอบมัน
We're going to be so happy here.
พวกเรามีความสุขที่นี่
I promise.
ฉันสัญญา ตัวอ๋อ นี่ไงเตาย่างบาร์บีคิวปะเนี่ย โอ้โห แล้วแบบ อันนี้น่าจะเป็นบ้านใหม่ของพ่อแม่เรา โอ้โห แล้วแบบ เฮ้ยก็น่าอยู่เหมือนพอสมควรนะ แต่อยากรู้ว่าความสัมพันธ์พ่อ
4 years ago, we bought that house.
แม่เรา 4 ปีก่อนเขาซื้อบ้านหลังนี้
So,
ซึ่ง
my family home was just a rescue measure.
บ้านฉัน
It was a lie from the very beginning?
มันเป็น มันเป็นคำโกหกที่มันเริ่มต้น
I don't want to talk. Why don't you get that?
ทำไมคุณไม่เข้าใจมัน
Our family is falling apart
ครอบครัวของเรา เริ่มแตกแยก
because you won't talk.
เพราะคุณไม่ยอม พูด
What we need to do is
ที่เรา ต้องทำคือการคุยกันและกันและช่วยซึ่ง
listen to each other and help each other.
กันและกัน
It's not that hard.
มันไม่ยากเลยนะ
No!
ไม่
We have tried that for long enough.
พวกเรา ทำมานานเกินพอแล้ว
Kay, wake up!
เฮ้ตื่น สิ
Wake up!
ตื่น
Let's play!
What is going on?
มาเล่นกัน โอ้เกิดอะไรขึ้นอ้าว
Mama, Papa?
อ้าวนี่พ่อแม่เราเดี๋ยวก่อน What the hell man
Kay, we missed you!
Why don't you want to talk?
ทำไมคุณไม่อยากจะพูด ล่ะ
You do enough talking for both of us.
เพราะผมต้องคุยพอแล้ว
All I want is some peace. But you're always
เพราะผมต้องการความสงบสุข
moaning and whining and disrespecting me.
คุณ ก็
Leave me alone.
อ๋อรบกวนพ่อตลอด เอ้า จริงดิ นี่คือเหตุผลเหรอ ไม่จริง พ่อไม่อยากพูดคุยกับแม่เพราะเหตุนี้เหรอ ทำอะไรอ่ะ โอ้ใจเย็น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  โอ้โห แล้วดูแฟร์ เอ้า เดี๋ยวก่อน เอ้า มานี่ อ๋อ นี่ไง กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว โอเค let's go ขึ้นได้ไหม อ๋อ ขึ้นได้แล้ว อย่างนี้นี่เอง collect ไหน ปึ๊บ มีอะไรที่เรายังไม่รู้บ้างเกี่ยวกับตัวพ่อแม่เรา พ่อก็รู้สึกเหนื่อย แม่ก็น่าจะ นี่ น่าจะแบบต้องการให้พ่อ
If you hide away on your own, nothing will get better.
อะไรเนี่ย ถ้าคุณ
Actually,
ซ่อนอะไรไว้ คุณก็จะ
I was fine on my own before
ผม
you forced this whole thing onto me.
สบายดีด้วยตัวของ เองก่อนที่ คุณจะ
What whole thing?
บังคับฉัน
They are talking right now.
เขากำลัง พูด
Why isn't this working?
ทำไม มัน
Why are you both still screaming?
ทำไมพวกเขาถึงกรีดร้อง เดี๋ยวก่อน ก็เดี๋ยวก็ ไหวไหม ยังไง เรียบร้อย โอเค มา มันอยู่ไหนอีก อยู่นี่ อยู่นี่ เมื่อกี้ซับไปไวมากเลยคุณผู้ชม เมื่อกี้อ่านไม่ทัน ก็ขออภัยด้วยนะฮะ มา อีกรอบ หรือมีอีกมีอีกมีอีกเฮ้ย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 ไม่เอาดิ เอ้าอย่าบอกนั่นไงเรา พ่อทำพาตวยมายังเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยวกัน อ๋อนี่ไงแม่เราพากลับ แม่เราพากลับ มา อ๋อเหมือนแบบ เดี๋ยวนะพ่อมักจะทำให้ ตัว นะไอตัวพวกนี้แม่งติดคอรับแล้วแม่เราเป็นคนไอเนี่ย เป็นคน ไอนี่ตลอดเลยนี่นะ เฮ้ย มันยังไงกันแน่
We were happy at first.
พวกเรามีความสุขอยู่แล้วตั้งแต่แรก
But that wasn't enough for you, was it?
แต่มันไม่พอสำหรับคุณไง
What?
ฮะ
You had to have a family.
คุณ
You had to have kids.
คุณต้องมี
You were talking about kids all the time.
คุณพูดแต่ลูกๆตลอดเลย
Falling in love.
I can't believe you're...
Both of you, please, stop.
หยุด
Stop fighting.
หยุดเขา เรียกว่าอะไร
They listened to each other, helped each other. Why isn't it enough?
โอ้โห
Why can't you make it work?
โอ้โห เคเริ่มไม่ไหวแล้วเห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน มันเกินไปสำหรับเคก็จริงๆนะ คือแบบต้องเห็นพ่อแม่มาทะเลาะกันน่ะเป็นผมผมก็ทนไม่ได้ เข้าใจเลยอะ เดี๋ยวพ่ออย่าเพิ่งนะพ่ออย่าเพิ่งส่งอะไรมาตอนนี้นะ โอเค ได้แล้ว หมดยัง ยังไม่หมดเดี๋ยวก่อนแล้ว คอรับอีกทำไมเนี่ย มานี่มานี่ โอเค let's go เฮ้ยเดี๋ยวโอเคได้ละ แล้วก็เรียบร้อย คอรับอีกน่าจะเก็บได้อีกประมาณ 1-2
So you were lying about wanting kids?
คุณโกหกเกี่ยวกับอยากมีเด็กลูกนั้นเหรอ
No!
ไม่
I might have wanted them eventually, but
ผมต้องการเขาจริงๆแต่
you wouldn't wait.
คุณรอไม่ได้
I thought it would help.
ยังไงอะ
How?
เอ้า
You were drifting away.
คุณ
I thought if we had a little one, it...
It would be better for you?
No.
โอ้ไม่
For us.
อ๋อมี ความ
I tried everything to make you happy.
So,
พ่อแม่
it's all my fault?
นี่เป็น
I've made it all worse?
ความผิดฉันทั้งหมดเหรอ ฉันทำทุกอย่าง คือแบบยังไงอะ แม่ คือแม่เราอยากมีลูกๆเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์แบบว่าให้เป็นฉัน เขาเรียกว่าแบบ ฉันครอบครัว แล้วแบบแต่พ่อก็ไม่ happy เหรอ เอาจริงดิทำไมอะ ทำไมพ่อไม่ happy เก็บทันเก็บทัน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  ขอรับอีกแล้วมา มึงมานี่มา โอ้ยใจเย็นใจเย็น โหแล้วมึงชอบผลัก พลังผลักมึงก็มหาศาลเหลือกันนะ ไปไปมา มานี่มานี่มานี่มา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 โอเค เรียบร้อย มา ตรงนี้อีกตรงนี้อีก อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะพ่ออย่าพึ่งนะ ขอร้อง เรียบร้อยมา น่าจะครบแล้วมั้งเพราะว่าตอนนี้คอรับเหลือน้อยละ มา เรียบร้อย ยังไงสิ
We can still fix this.
เรายังไอ้นี่กันได้นะ
Vivienne.
วิเวียน
No,
ไม่
we can't.
พวกเราไม่ได้แล้ว
You know we tried everything already.
คุณก็รู้ว่าเราทำทุกอย่างแล้วตอนนี้
How could we ever raise children here?
เราควรที่จะ
What was I thinking?
ฉันทำอะไรลงไป
In a loveless home.
No,
ฉันชอบบ้าน
no, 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 stop.
ไม่ไม่ ไม่
I always loved you.
ผมก็รักคุณมา ตลอด
All of you.
ทุก คนเลย
I still do.
ผมยังทำอยู่
I don't want our kids to go through this anymore.
ผมไม่อยาก ให้ลูกๆ เราไปไหน อีกต่อไปแล้ว
That's where sometimes you have to let go.
บางทีเรา ให้เขาปล่อยเขาไป
I don't know. So you're able
ฉันไม่รู้
to move forward and
แต่ เราต้องเดินหน้าต่อไปแล้ว
heal.
ฟื้นฟู พ่อแม่เข้าใจกันแล้วเหรอ
Oh no.
พ่อแม่
Kay!
Oh no,
เอ้าเห็นเคเดี๋ยวก่อน
Kay! Kay! Princess!
เอ้าเคเป็นไรอะ โอ้พยายามที่เอ้า กลับเป็นคนแล้ว พยายามให้พ่อแม่กลับมา เป็นคนแล้วเรียบร้อยฮะ โอ้ แล้วก็เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ทำสำเร็จนะเค แล้ว พ่อแม่ก็เข้าใจกัน เหมือนที่คุยตอนนั้นก็ปรับความเข้าใจกันหรือเปล่านะ อ๋อแล้ว น้ำก็สูงขึ้นอีก เดี๋ยว แล้วพ่อแม่เราอ่ะ ขึ้นไปอยู่บนเรือนั้นหรือเปล่าเอ่ย เอ้ยใช่ปะน่ะ
Mama?
พ่อแม่เดี๋ยว
Papa? No! Huh?
อ๋อนี่ไง พ่อแม่เราไปอยู่ ตรงนู้นแล้ว
They turned into humans too.
อ๋อเขา
So they did the right thing.
เปลี่ยนเป็นกลับมาเป็นคนแล้วอ๋อ
I'm so happy for them.
ฉันรู้สึก มีความสุขมากเลยตอนนี้
But I'm still a monster.
อ้าวฉันยังเป็นสัตว์ประหลาดอยู่อีกเหรอ อ้าว เนี่ยผมว่า ตัวใหญ่สุดคือเคชัวร์ ต้องมีบางอย่าง something แน่นอน แสดงว่า เราเคลียร์ใจอย่าบอกนะว่าใจที่เป็นปมปัญหามากที่สุดคือตัวเราเองอะ อันนี้ก็
And I can't understand you.
แต่ฉันก็ไม่ เข้าใจ
What more do I have to do?
ฉันต้องทำอะไรอีกเนี่ย ไม่รู้สิเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โฮเราไปไม่ได้เรายังเป็น monster อยู่แล้วก็ ทั้งๆที่อยู่ใน ร่างสัตว์ประหลาดอย่างเงี้ยพ่อแม่เราก็ยังจำเราได้โอ้โฮสุดยอด มา จะพาเราไปไหนมุ่งสู่แกนไลน์งั้นเหรอ เฮ้ยประเด็นคือก็เอาง่ายๆนะเกมแนวอินดี้อย่างเงี้ยก็ คือ
I never thought I'd make it this far.
ฉันไม่เคยคิด ว่าฉันจะทำได้ไกลขนาดนี้
Sunny, my parents, so much suffering.
ซันนี่พ่อแม่
My poor parents.
โคตร
I'm so glad they're okay.
เจ็บปวด ฉันรู้สึกดีใจ มากที่เขาโอเค
They look relieved. Now,
พวกเขา ดู
happy even.
มีชีวิตชีวาแล้วก็มีความสุข แล้วนะ
That monster was partly right. But how are you supposed to know when to stop helping and start letting go?
ว่า อ๋อเหมือน แบบ
I know Mama and Papa love each other.
ฉันรู้ว่าพ่อและแม่ก็
I don't understand how you can love someone so much and still say goodbye.
แต่ฉันไม่ เข้าใจว่าทำไม ยังรักแล้วก็ทำไมยัง
Speaking of goodbyes, I haven't seen a girl in a while. It's so strange.
อ๋อ ยังคิดถึงเด็กผู้หญิงคนนั้นอีกเหรอ
I miss her even though I don't know who she is.
มันแปลกนะ ฉันไม่รู้ว่าจากเธอเลยอ้าว
<sighs> It's getting cold.
เริ่มหนาวขึ้นเยอะเริ่มหนาวขึ้นแล้วเฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอก เรียบร้อยไททานิก ไอ้รูปปั้นนี้อีกแล้วเหรอ อ้าวแล้วเรามาอยู่ไบโอมหิมะ แล้วเหมือนแบบไอ้ที่เคอ้าว chapter 9 nobody get me but you เอ๊ะ